ข่าวนี้คุณผู้ชมขอพาไปดูสาวๆ แต่ว่าก่อนที่จะเล่าข่าวนี้คุณนัทคะ
ครับ
เราจะต้องหายใจลึกๆและเกร็งหน้าท้องเอาไว้เอาให้บางที่สุดเพราะข่าวที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้
นัดเก่งไม่ไหว
โอ้โห บางเฉียบกระดาษ A4 ชิดซ้ายไปเลยจ้ะแม่
ขอยอมแพ้ตรงนี้
ยอมแพ้ตรงคุณยอมตรงนี้เลยเหรอ
<laughs> ถ้าน้องน้องเขาจะบางกันขนาดนี้นัดไม่สู้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวพาให้ดูว่าสามสาวที่เรากำลังจะเล่าบางขนาดไหนคุณผู้ชมสามสาวที่เรากำลังจะพูดถึงน้องใหม่ดาวิกางี้
<laughs> ครับ โอ้โหคนนี้
แพทณปภางี้มินพีชยาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
เริ่มคนแรกคนนี้เซ็ตแฟชั่นเขาเพิ่งมาสดๆร้อนๆ
โอ้โห อะไรเนี่ยชุดนี้ <chuckles>
คนนี้โอ้โห ครองใจกันมาทั้งปีจริง ๆ แล้วแฟชั่นชุดนี้คุณผู้ชม ช่วยกันดูทีเถอะ ไหนเอ่ยที่เรียกว่าเสื้อ
เออ
ตรงไหนที่เรียกว่าเสื้อไหนเอาปากกามาวง
ผ้าพันคอหรือเปล่าเอามาปิดอะไรอย่างนี้
นี่ ดิฉันคิดว่าผ้าแถบก็คือคาดผมผ้าคาดผมหรือเปล่า
<laughs> อา
ฉันดูไม่ออกเลยไหนคือเสื้อแต่ว่านี่ค่ะ นี่คือแฟชั่นของน้องใหม่เธอบอกว่านี่คือขึ้นชื่อเรื่องความหุ่นบางเฉียบ LS
จ้า
น้องใหม่มาทีไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกงานถ่ายแบบเที่ยวพักผ่อน คือทุกครั้งภาพของเธอคือพี่เต๋อ พับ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 แล้วนะไม้เรียวอะไม้เรียวสั่นพับพับแล้วโอ้โหแฟชั่นน้องเขาเด็ดขาดจริง
ถือไม้เรียวถือไม้เรียว อา
ๆ แล้วมาแบบนี้คุณผู้ชม
อา
ปิดหน้าอกหน้าใจนิดหน่อย
อืม
พอสยิว
จ้ะภาษาวัยรุ่นเขาจะบอกว่าตอนนี้ก็บอกว่า ต๊าชมาก
ตาชมากแม่ แล้วหุ่นของน้องก็คือโอ้โหมันบางซะจริงๆ
<laughs>
คุณผู้ชม inner เขามาเต็มไปหมดโอ้เขานางแบบอะเนาะ
จ้ะ ครับอา
แล้วเรียกว่าโอ้โหนี่บอกอย่างที่บอกคุณผู้ชมผ้าที่คาดนั้นแน่ใจว่าเป็นเสื้อนะลูกนะ
อา
ไปกันที่อีกหนึ่งสาวคนนี้เสิร์ฟความบางกันต่อเลยค่ะมินพีชยาคนนี้
อืม แซ่บทุกวันอะเออ
โสด ยิ่งโสดยิ่งแซ่บยิ่งโสดยิ่งสวยจริง ๆ แล้วเสื้อผ้าเขาน้อยชิ้นหดขึ้นหดขึ้นไม่รู้เอ๊ะเส้นใยมันทำมาจากอะไร
จ้ะ อืม
ผอมจริงผอมจังคุณน้องขาแล้วเขาบอกว่าความเซ็กซี่ไม่เคยน้อยลงเลยคุณผู้ชมเสื้อผ้าเห็นป่ะคะคุณผู้ชม
<laughs> ครับ อืม
มัน crop นิดเดียว
ใช่
เอามีแขนนิดนึงเอามีแขนหน่อย แปะเสื้อ crop ที่บริเวณหน้าอกนิดนึงแค่นี้แหละโอ้โหแล้วคือถึงเขาจะผอมแต่ขอให้ดูกล้ามท้องนะคะ
เอ
กล้ามท้องเขาแน่นนะคะคุณผู้ชม
อเขามีของดีอยู่เอวบางซิกแพ็ก
เขาไม่ใช่ผอมไม่ใช่ผอมแล้วดูสุขภาพไม่ดีนะเขาผอมแล้วเขาดูสุขภาพดี
ใช่
ตัวเล็กก็จริงแต่เขา fit and firm นะคะ
อืมมีนตัวจริงก็คือแบบว่าแข็งแรงมากนะเป๊ะอืม
อีกหนึ่งสาวปิดท้ายคนนี้ก็คือยืนหนึ่งเรื่อง
โอ้โฮ
เสื้อน้อยชิ้นดิฉันขอเรียกว่าอย่างนี้ประทานโทษตรงไหนคือเสื้อก่อน นี่มันผ้าคาดผมชัดๆคุณผู้ชม
<laughs>
แม่แพทของเรานี่เองแม่แพทนะมาบางเฉียบคุณผู้ชมค่ะปลาหมึกบดร้องไห้แล้วแม่
ครับ เออ
ผอมอะไรเบอร์นี้แล้วคือคุณแม่ลูกหนึ่งนะจ๊ะอย่าลืม
จ้ะ
ต้องยอมใจเป็นคุณแม่แล้วแต่ว่ารักษารูปร่างได้ดีมาก แล้วบอกว่าสไตล์การแต่งตัวของแม่แพทก็คือแฟชั่นของเธอเซ็กซี่แซ่บตลอดชิ้นเล็กชิ้นน้อยมีให้เห็นใน
อืม
IG บ่อยมากจริง ๆ แล้วล่าสุดคุณผู้ชมดูชุดนี้สิเกาะอกสีขาวมันเกาะแค่อกจริงๆมันไม่มีเกาะตรงอื่นเลยนะคะมันมาแค่เกาะอกจริง
จริง จริง
ๆ เลย แล้วก็คืออย่างที่บอกถึงเขาจะผอมบาง แต่ขอให้ดูลอนที่กล้ามท้องแม่แพท
ครับ
ผ่านการซิทอัพมาแล้วไม่ต่ำกว่า
อา <chuckles>
40,000 ครั้ง พูดแล้วก็โอ้ยหายใจไม่ออกไม่ต้องตัดกลับมาที่เราค่ะคุณผู้ชมคะดูแค่ลอนหน้าท้องแม่แพทเท่านั้น
โอ๊ย <laughs> คุณอ้นลองบ้างสิอยู่บ้านลองดู
อะไรนะคะ
ลองดูสักรอบหนึ่งสักเอาตัวหนึ่งมาอา
โอ้เกาะอกอะคะกลัวมันจะล่วงไปที่เอวค่ะ
เออ หรือมันจะขยาย
<laughs>
<laughs>